บึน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 
เจ้าหมีแกขับดีๆหน่อยสิ
บึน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 
เวียนหัวเมารถไปหมดแล้วเนี่ยแก
แกไม่รู้จัก sleeping car
อะไรนะ อุ๊ย
sleeping car
ฉันไม่ได้ให้แกขับเลยเนี่ยเมารถแบบว่าโอ้โหตลอดทางเลยอะ
แกไม่รู้จัก sleeping car เหรอเนี่ยรถของฉันนะบอกไว้ก่อนเลย Volvo sleeping car
แล้วอีกอย่างนะแกต้องมาทำงานด้วยไม่ใช่มากินฟรีเข้าใจป่ะเรามาทำงานร้านเบอร์เกอร์กัน
เครื่องแรง อะไรฮะขับรถกลับบ้านเลยบอกไว้ก่อนเลย
อย่าขับมีคันเดียวอ๋อเนี่ยร้านนี้ไงที่เราจะมาทำงานกันน่ะในกะดึกอ่ะ
เราจะทำงาน
อ๋อ
โอ้
ร้านนี้แล้วมีคอทำไมเอาไว้ทุบใช่ไหมได้
อย่าอย่าเจ้าหมี
ร้าน
แล้วแกถือหน้ากากทำไม
อย่า
ร้าน
อ่ะแกถือหน้ากากทำไม
ก่อนนะคะ
เอาจริงเหรอร้านมันดูแบบวังเวงนะ
คืออะไรอ่ะ
เราเข้ามาแล้ว
เออ ฉันตั้งเวลาก่อนตอกบัตรมาตอกบัตรกันสิ
มามามาตอกบัตรตอก
โอเค
นี่ลืมตอกบัตรเลยเดี๋ยวโดนหักเงินเดือนไม่ได้ต้อง
บัตรนี่ไง
ต่อบาทละต่อ
เออเนี่ย
ตอกบัตร
บาทละเอา
ตอกบัตรแล้ว
ตอกบัตรตอกบัตรตอกบัตร
เอ๊ะ ดูเหมือนว่าบอสจะทิ้งโน้ตไว้บนเคาน์เตอร์อ่ะเดี๋ยวนะ
โน้ตเขียนว่าเฮ้ยเจ้าบอสจะต่อบอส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 ถือปืนบอสมีมีปืนปืนปืนด้วยปืน
นี่เสีย Robux ชัวร์
ฮะ
โชคดีสำหรับพวกคุณแล้วก็ อะไรอันตรายไม่รู้อะ โอเคให้ปิดหน้าต่าง
ระวังอันตรายที่ปิดหน้าต่างระวังอันตรายเดี๋ยวมีผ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 ีมา
ปิดหน้าต่างเหรอ
มีผีด้วยเหรอ
แล้ว
ว้า
เออ
ตกใจหมดลูกค้ามา
ลูกค้า
ไหนไหนลูกค้าลูกค้า
เจ้าหมีรับออเดอร์เร็วเขาต้องการแบบอาหารเหรอ
อะไรครับ อยากการต้องการอะไรนะซีมาโลชั่นทาอะไรอะฮะขี้กากเหรอ
เดี๋ยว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 
เขาชื่อเขาชื่อซิกมา
อะไร ทำไม อ๋อนายชื่อซิกมาเหรอ
อ๋อ
ใช่นี่เขาชื่อซิกมานี่ไงเห็นป้ายชื่อปะ
อืมซิกมา
อ๋อ
เป็น
อ๋อชื่อซิกมา
ใช่
จะเอ่อคุณจะซื้อไหมอ่ะ
โลชั่นไหมซิกมาโลชั่นไหมเอาได้หมดเลยบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย
เขาขอเขาขอฮอทดอกหนึ่ง
ได้เดี๋ยวไปทำมาให้
สามจุดเก้าเก้าเหรียญครับเรียบร้อยฉันได้เงินมาแล้วฮะ
ต่อ ตอปิโด ฮอทดอก
ฮะ
ไปหยิบฮอทดอกให้ให้หน่อยดิ
มันในส้วม ที่แช่แข็ง
อ๋อนี่นี่นี่มาต่อต่อต่อวิดีโอนี่นี่นี่
อ๋อตู้แช่แข็ง
นี่ไงนี่ในนี่ในนี่
อ๋ออันนี้แล้วก็ไปย่างบนเตาถ่านนี่ปรุงอาหาร
โอ้แข็ง
แข่งยันมือเลยนะนั่นน่ะ
เรียบร้อย ได้มาแล้วนี่เอาไปเลยซิกมาทานให้อร่อย
เป็นไงบ้างอร่อยไหมซิกมา
อ๋อมขอบคุณคนใจดีเป็นไง
บายบายโลชั่น
นี่ ไม่ใช่ซิกมาโลชั่นเจ้าหมีดีๆ
นั่นสีมา
อ๋อเหรอโอเคเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วต้อนรับลูกค้ารถมาแล้ว
ลูกค้ามาลูกค้ามา
หุยจอดมาแล้วมาแล้วไปรับ
โอ้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม
เจ้าหมีไป ไปเคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์เจ้าหมี
เคาน์เตอร์เหรอ
นี่
ไฟโดโมไฟโดโมเห็นตาลาบเลย
อ่ะ คุณยายคุยก็ได้
เห็นตาลาบเลย
ได้ได้เดี๋ยวยายคุยเอง
เคาน์เตอร์
วันละเคาน์เตอร์แล้วเจ้าหมี
สไตล์
เขาต้องการอ่าเขาต้องกินอะไรอ่ะ
ใช่ ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีเขาบอกคาดเถอะว่าคุณยังไม่ได้ยินข่าวใช่ไหมฮะมีข่าวอะไรหรอ
ข่าวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะหุ้นตกเหรอหุ้นขึ้นแล้วหุ้นไทยกำลังขึ้นเลยเนี่ย
ยังไงก็ตาม
เขาขอทอด
ฉันขอโทษได้ไหม
เขาจะทอดเองเหรอ
ขอโทษ
มาเจ้าหมีนี่เออนั่นแหละ
นี่เหรอ
ใช่หยิบเออใช่ใช่
มา เป็นไฟเป็นไฟแช่แข็งแช่เป็นน้ำแข็งเงี้ยนะ
ใช่ แล้วก็มา มาปรุงอาหารนี่เออ
ต้องเป็นเครื่องอบไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อยอ่ะแล้วเอาให้ลูกค้าเลย
แล้วไงต่อ โอเคไปนั่งกินแป๊บนึง
นั่นแหละ ไว้เอามาดิ
เดี๋ยวของลูกค้าเจ้าหมี
ของลูกค้าเจ้าหมีเออ
เอามาให้ลูกค้าอย่างนี้ไง
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ตกใจไปหมด
บริการถึงประทับใจ
ขอบคุณแล้วขอให้โชคดีฉันไม่อยากทำงานที่นี่อ๋อตอนแรกก็จะมาทำงานที่นี่
ทำถึงมาก
แกอยากจะดูสภาพแล้วแกอยากจะมาทำงานที่นี่จริงเหรอ
ถ้า ทำไมเขาถึงไม่อยากมาทำงานที่นี่อ่ะ
แหมที่ห้องดูดูสภาพนี่เละตุ้มเป๊ะขนาดนี้ใครจะมาทำ
อ่าฉันว่าผู้หญิงคนนั้นพูดถึงอะไรก่อนหน้านี้อ่ะเกี่ยวกับอะไรแปลกๆอ่ะเจ้าหมี
คุณตกหรือเปล่า
อันนี้เปล่าของแปลกเนี่ย
แกอะไรของแฝกหัวลูกชิ้น
ฟังข่าวที่วิทยุโอเค
แปลกทั้งคู่อ่ะบางคนไม่มีผมบางคนตัวดำแล้วก็หน้าแก่หน้าเหี่ยว
<laughs>
ฟังข่าวก่อน โอ้ยเสียงอะไรอ่ะแจ้งฉุกเฉินอะไรอ่ะมีรายงานฆาตกร The Night กำลังซ่อนอยู่ในรอบเมืองเขาหลบหนีเฮ้ยมีแต่ฆาตกรหลบหนีจากคุก
ฆาตกร
ดูก่อนจับดูก่อน
เออหรือเขาจะมาที่นี่หรือเปล่าเจ้าหมี
ไอ้ว่ามันน่าจะมาแน่เลยเนี่ย
อะไรอ่ะเขาบอกแนะนำให้เราออกจากงานจนกว่าฆาตกรจะโดนจับ
ออกจากที่ทำงานอะนะ
เออ
เราก็ต้องออกจากที่ทำงานแล้วแหละ
แต่เจ้านายจะยิงเราถ้าเกิดเราพยายามจะออกทำงานก่อนเวลา
อันบอกเจ้านายมาขายเอง
ฮัลโหลเขาก็โดนเจ้านายยิง
เขาบอกว่าถ้าเห็นอะไรน่าสงสัยให้โทรแจ้งตำรวจ
ใช่เห็นพี่ต่อน่าสงสัยโทรแจ้งตำรวจพี่ต่อน่าจะเป็นมนุษย์เอเลี่ยนมนุษย์ดาวอังคาร
เราสามารถหลบได้บ้างในห้องน้ำอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีรถมีเสียงรถมาเสียงรถเสียงรถฆาตกรหรือเปล่าอ่ะ
มนุษย์ประหลาด
ไม่รู้ว่าจะต่อตอร์ปิโดลูกค้าก็
เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน้าตาน่ากลัวมากเลย
ไหนดูดิมีอาวุธปะเจ้าหมีคุยสิ
ว่าไงลุง
หลุมบ้าเลยเจ้าหมีอย่า
สวัสดีลุง
สวัสดีอ่าเขาต้องการสั่งอะไรอ่ะ
ลุงจะเอาอะไรอ่ะเอาดีๆนะ
แฮมเบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์เนื้อ
ใช่สุกปานกลาง
เรื่องมาก
สี่จุดเก้าเก้า เหรียญเจ้าหมี
อะไรไฟฟูดเอาสุกไปกลางไงก็มีเหมือนกันหมดแหละ
มาเดี๋ยวฉันไปทำเองเจ้าหมีเอาเงินใส่ในในเก๊หน่อย
จะไป จะไปทำให้ทำไมเจ้าต่อตอร์ปิโด เก็บเงินก่อน ให้มันกินดิบๆเยอะมันจะได้เป็นพยาธิ
กิน อ่ะกินอย่างนี้เหรอโอเค
โอ้เบอร์เกอร์
ได้แล้วครับเบอร์เกอร์ <laughs> เย็นๆ
เดี๋ยว
ใช้ความหักค่ะบอกเลย เดี๋ยวก่อนเจ้าต่อตอร์ปิโด
อะไรนะ ทำไม
แกแช่ทั้งมือเหรอ
จริงเหรอ
จริงแกนี่ดูดิ
<laughs> เนี่ยมือแกเข้าไปอยู่ข้างในน้ำแข็งเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
แช่ทั้งมือเลยอะ
ถ่าย ถ่ายให้ดูหน่อยดิเป็นไง
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวฉันเห็นชัดๆเลยมือแกแกไม่สึกเย็นบ้างเลยมือแกไปอยู่ในน้ำแข็งเลยนะเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
แฮมเบอร์เกอร์หรือแฮมเบอร์มือ
ว้าย ปรุงอาหารก่อนเรา
มือเบอร์เกอร์แน่เนี่ยดูดิ
โอเคได้แล้วครับทานให้อร่อยนะครับ
ขอให้อร่อยกับมือที่แสนดีนะ
เนี่ย เออแต่เราทำที่นี่ก็ดีนะลูกค้าไม่เยอะดีอะทำให้เราสบายได้เงินด้วย
มันเหม็นมากเลยร้านอย่างเงี้ย
ถูกไหม ก็ทำความสะอาดสิ
ทำไมเขาดูรีบร้อนวิ่งออกไปจังเลย
นี่ก็ทำดิ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นฆาตกรหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ฉันว่าใช่แน่เลยแบงกาโม่แน่เลยถอดถอดตังค์นี้ก็ได้ด่าแน่เลยเนี่ย
เออแบงกาโม่หรือเปล่าไม่งั้นเราโดนเจ้านายยิงนะ
แบงกาโม่แน่เลย
เออเจ้านายมีปืนนะ
ไอ้พวกเรามีลูกค้ามาอีกแล้ว
ไหน
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยตำรวจปิดประตู
ประตูไม่ต้อนรับ
เอ้ยตำรวจตำรวจ
ตำรวจปิดประตูอย่าให้ตำรวจเข้ามาเดี๋ยวตำรวจมาจับพวก
โอ้โห
โอ้โห
เรา
มาแล้ว
โอ้โห
อ๋อตำรวจหิว
ไม่ครับลูกพี่ผมผมไม่นะผมไม่ได้เสพผมไม่ได้เสพ
โอ้ย
ผมไม่ได้เสพ
เป็นยังไงบ้างคืนนี้
ไอ้ยังไงอะพี่เมื่อกี้มีคนน่าสงสัยเหมือนจะให้แบงก์กาโม่น่าเป็นมิจฉาชีพนักต้มตุ๋น
ฉันกำลังคิดว่ามีอะไรผิดปกติไหมอ่ะที่นี่คุณตำรวจอ๋อเขาเขามาสำรวจว่าให้ทุกคนปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แค่หน้าตาแกนี่ก็ไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
จะบ้าแล้วฉันน่ะปลอดภัยทุกอย่างเนี่ยหน้าตาฉันไว้ใจได้
ฉันได้ยินข่าวที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะเพราะมันมีวิทยุไงถ้าคุณเห็นอะไรโปรดโทรหาเรา
แล้วจะได้ยังไงอะเบอร์อะไรอะขอเบอร์
อ่ะเดี๋ยวเราต้องโทรหาตำรวจนะถ้าเจอสิ่งผิดปกติ
เดี๋ยวก่อนพี่พี่ให้เบอร์ผมก่อนดิผมไม่มีเบอร์ตำรวจอะ
เฮ้ยเขาต้องการเบอร์เกอร์ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญแกนี่คุณบดีจัดการหน่อย
ขึ้นราคาห้าจุดเก้าเก้าเหรียญ
มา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 
โอเค
พี่ตำรวจ
อ่ะ
นี่แน่
นั่นแหละ
ขอเหรียญนึงดิ
ไปเลย
ขอเหรียญนึงดิพี่
นี่เจ้าหมีหยุดถ่ายตังตำรวจได้ละ
พี่ครับผมขอตังค์หน่อยพี่ตำรวจ
อ่ะเนี่ยเขาบอกอย่าลืมถ้าเห็นอะไรแปลกๆให้โทรหาเรา
พี่ต่อตอร์ปิโดหน้าแปลกไหมพี่
แล้วแกจะออกตามมันไปทำไมเล่า
เอาเราเดินออกไปพร้อมตำรวจเจ้านายไม่น่ายิงเรามั้ง
เออเนาะเออทำไมเราไม่ขึ้นไปอะเอ้ารอด้วยส
ไปแล้
ิ
วตามไม่ทัน
ไม่ทันแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
พี่เขาไปแล้ว
หยิบไม้กวาดเอา หยิบไม้กวาดไปหยิบไม้กวาดทำความสะอาดไม้กวาดอยู่ไหนโอเคทำความสะอาดก่อนเอาแล้วเราไม่ทำตั้งนานแล้ววะ
นั่นน่ะดิ
ร้านวุ่นร้านวุ่น
โอเค
ความสะอาดก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยร้าน
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วรถมาอีกแล้ว
อ๋อ
ไฟไหม้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาน่ากลัวมากปิดประตูเจ้าหมี
ดูหน้าไม่ไว้ใจยังไงไม่รู้อะ
โจรนี่
เอาเข้ามาได้ไง
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยพี่เวนว่าไงครับพี่เวน
เฮ้ย เขาเป็นฟิตเนสเปล่าแบบเทรนเนอร์อ่ะ
โอ้เทรนเนอร์โถ่เอ้ยผมก็ตกใจหมดพี่เล่นกล้ามซะขนาดนี้ผมว่าพี่จะมาต่อยหน้าผม
เออ ใช่เขาเพิ่งกลับมาจากเขาเพิ่งกลับมาจากโรงยิมต้องการโปรตีน
อ๋อต้องการโปรตีน
โปรตีนเหรอได้เดี๋ยวผมจะเอาโปรตีนให้พี่กินนะครับพี่อยากกินโปรตีนมากเลยใช่ไหมครับได้ครับเอากี่โปรตีนครับเอายี่สิบโปรตีนนะครับแต่ตอนนี้มีแปด
อ๋อ
เจ้าหมี
โปรตีนนะครับพี่ฮะเอาไปทีละข้างไหมพี่โปรตีนแปดกรัมครับงั้นเดี๋ยวผมหยิบเบอร์เกอร์ให้พี่นะครับผมรู้ว่าพี่ชอบกินโปรตีนครับ
เจ้าหมีทำแล้วเบอร์เกอร์
คนเราต้องกินโปรตีนเยอะๆนะครับเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับพี่เบอร์เกอร์เนี้ยคาร์โบไฮเดรตก็มีแล้วมันมีชีสมีไขมันนะแคลอรี่ที่
เขา
burn ได้ใช่ไหมฮะเอาไปแล้วกันนะ
โย่เขาโย่ด้วยเป็นเด็ก hip แน่เลย
โยโยโย
ยินดีต้อนรับครับไว้โอกาสหน้ามากินใหม่
เรียบโยโยโย เล่นยิ้มเล่นยิ้มเล่นยิ้ม
คุณได้ยินข่าวร้ายไหมเกี่ยวกับฆาตกร
ได้ยินชัดเลยเนี่ยตำรวจก็ทักมามีคนหลายคนพูดแล้วเนี่ยพี่มันมีจริงใช่ไหมไม่หลอกใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ ฉันกลัวมันมากเลยอ่ะเนี่ย
ถ้ามันมีผมเรียกพี่ไปต่อยกับฆาตกรได้ไหมฮะหน้าพี่จะต่อยไม่ได้
คุณกลัวมันเหรอ คุณเห็นปืนเหล่านี้ไหมคุณสามารถเอาชนะพวกเขาได้นะถ้าเห็นเขาอ่ะ
ปืนไหนอะ
อ๋อปืนพวกนี้ที่วางอยู่เหรอ
ปืนไหนอะพี่
ฉันเห็นแต่มันเสีย Robux หรือเปล่าอะ
ไปโชคดีกันพี่
ไปแล้วนี่เหรอปืนพวกนี้เหรอมันเสีย Robux ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวดิ
นั่นน่ะดิมันเสีย Robux กันเนี่ย
นี่ไง เราไม่ใช้อ่ะ
ก็ต่อไปดูซื้อเดี๋ยวนี้เลยถ้ามันมาฆ่าเราทำไงอะ
หรอซื้อเหรออะ
หยิบไป
ซื้อก็ซื้อโอเคเรียบร้อย
เอาถุงขยะไหม
ได้มาละ
ดูขยะไปทิ้งกันปะ
ไหนนี่ไงทิ้งตรงนี้ทิ้งตรงนี้นี่ทิ้งตรงนี้
มามามาหลังร้านเลย
นี่ฉันย้ายถุงขยะแล้ว
เก็บหมดยังเก็บหมดยังนี่นี่ทิ้ง
ยังยังยัง
เอ้ยหรือว่าทิ้งหลังร้านอะ
ไม่ฉันทิ้งไม่ได้
เอาไปทิ้งหลังร้านหรือเปล่า
หลังร้าน หลังร้านทางนี้หลังร้าน
ไหนไหนไหน
ถังใหญ่
หุย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันฉันเห็นฉันเห็น
คนจ น
ใครอะคนไร้บ้านอยู่ที่นี่ homeless
ดุ้งเลย
อย่างไรก็ตามต้องออกไปจากที่นี่นะนี่ไม่ไม่ใช่ที่นอนนะต้องการทำงานที่นี่ในเวลากลางคืนอ้าวเดี๋ยวนะไปไหนแล้วอะ
ให้แกทำไง
พี่ไปไหนพี่
โอเคก็เราเพิ่งไล่เขาออกไปไง
โอเคไป
เฟิบนี่แล้วก็มาทิ้งตรงนี้เรียบร้อยผ่านแล้ว ทำอะไรเจ้าหมี
อะไร
ยืนแบบน่ากลัวมาก homeless นั้นแปลกๆเนาะทุกคนว่ามา
ไม่นะแกแปลกกว่านะเจ้าต่อวิดีโอ
อ๋ออย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาหมดละ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีรถมา
รถซ้อนรถ
รถซ้อนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
รถซ้อนรถ
อะไรเนี่ย
รถมา
รถซ้อนรถเท่ากับรถ
คืนที่สองเบอร์เกอร์น่ากลัวร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด อ๋อเรามาทำงานวันที่สอง
แต่รถซ้อนรถนะ
อ๋อ คืนนี้น่าจะไม่มีอะไรเปล่าทุกคนคืนที่สองเนี่ย
ไม่มีอะไรก็นอนแล้วกันกลับบ้าน
เราหวังให้มันเป็นแบบนั้นน่ะนะ
อืม
รถมาแล้ว
ไหน
มามาดูแล้ว
มาแล้วอุ้ยคุณตาเจ้าหมีรับออเดอร์แล้ว
โอ้คุณตา ว่าไงตาแก่เอาอะไร
อ่ะ ดีๆเจ้าหมี
พวกคุณขายอะไรอยู่ที่นี่ ฮะขายอะไรขายของเก่ามั้งไอ้บ้า
แล้ว เราขายเบอร์เกอร์
ร้านเบอร์เกอร์ขายเบอร์เกอร์ฮอทดอกไงเป็นไฟอะ ฮะ
คุยกับคนแก่ดีๆอ่าต้องการอะไรครับอยากกินอะไรครับ
เอาอะไร ต้องการอะไรหูตึงเหรอตบบ้องเลย
เนะเจ้าหมีหยุด เดี๋ยวเข้าไปขังกรงเลยเนี่ย
นี่เขาพูดเป็นอยู่คำเดียวเหรอเจ้าต่อตอปิโดคือเอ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 อลุงก็เป็นใบ้หรือเปล่าอะฮะ
นี่เงินนี่เขาให้เงินแล้วนี่ไงเห็นไหม
เอาลุงก็ให้เงินมา
โอ้ยเงินเล็กน้อย
เดี๋ยวยายทำอาหารให้เอง
ใช่คุณยายทำอาหารให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวยายปรุงให้แป๊บเดียว
เขากินอะไรอ่ะเฟรนช์ฟรายเหรอ
เป็นไฟ ใช่ใช่เป็นไฟอ่ะลุงอ่ะลองไปกินหน่อยนะ
ถ้าอย่างแกนี่เรียกเขาว่าลุงลุงเขาจะอายุกี่ร้อยปีวะเนี่ย
คนหรือฟอสซิลอะ
ฉันว่านะคืนที่สองมีอะไรแปลกๆเจอคุณลุงแบบลูกค้ารายแรกเลยอะ
หูตึง
เอาตรงๆนะเอาตรงนะเจอคุณลุงคืนสองบอกแปลกเจอคุณยายมาทั้งชีวิตนี่ยังไม่แปลกเหรอ
อ่ะแล้วเจ้าหมีเนี่ยมันพูดได้เนี่ยหมีอะไรพูดได้
เอ้า ถ้าคนบ้าใส่แมสยังพูดได้อะ
ก็คนใส่แมสพูดได้
โอ้บอส บอส
โอ้โหเศรษฐีมา
บอส
ฮะ
เศรษฐีมา
โอ
เอาบอสว่าไง
้ ผู้จัดการบอสมาเฮ้ยทำตัวดีๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
บอส
โอ้โห
มามามายิงยิง
ใส่สร้อยชัดขนาดนี้ถามว่ารู้ไหมเป็นใครไม่รู้มั้ง
มันตาบอดเหรอ
อย่าเจ้าหวีเดี๋ยวโดนไล่ออกทั้งหมดทั้งแก๊งหยุด
แกเป็นใครแกต้องการอะไร
จับฉันมาทำไม
หมายความว่ายังไงครับบอสมันหมายความว่าอย่างที่ฉันบอกคืออะไรครับบอสบอสผมไม่เข้าใจดูเหมือนว่าคุณจะพวกคุณเนี่ยทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรของขึ้นเลยเนี่ยฮะต่อยกันเปล่าฮะ
ทำไม ทำไมมันมีน้ำทุก
เอาเปล่า
อะไรเขาบอกมีน้ำทุกที่
ต่อยเปล่า น้ำอะไร
ละเมิดความปลอดภัยอ๋อน้ำหกบนพื้นนั่นน่ะ
โอ้ฝนมันรั่วแกร้านแกมันห่วยแตกฝนมันรั่ว
ถ้ามีคนลื่นจะถูกฟ้องร้องนั่นหมายความว่าเราต้องปิดสถานีนี่สถานที่นี้
ก็หัวเราะย้อไงหัวเราะขำ
และและไม่มีใครจะมีงานที่นี่ดังนั้นเช็ดมันออกตอนนี้
ก็ไม่เป็นไรฉันไปสมัครงาน
หรือจะถูกไล่ออก
ฉันไปสมัครที่อื่นก็ได้เฮ้ยลาออกเลยฉีกไปลาออกเลยเนี่ยไม่ชอบโดนกดขี่เข้าใจป่ะฮะ คนเรามีสิทธิ์เลือกได้เข้าใจป่ะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะ
เอาไหม
อย่าเจ้าหมีบอสครับเดี๋ยวฉันจะ
กดขี่เขาพนักงานอ่ะ
ฉันจะถูตอนนี้แหละ
เราใช้ได้ที่ไหนเนี่ยมาถูเองดิบ้านแกเองร้านแกเองก็ไม่ถูอ่ะเอาไหม
หนีไปไหนอะบอสกลับมาใส่เดียวก็ดีแน่จริงอะโอ้
เอาร้องไห้ ร้องไห้สมบัติ
ย
โถ่บอส
นี้เหรอฮะ
นี่นี่ทำความสะอาดเถอะเร็ว
กลับมาเลย
มามามาทำความสะอาดเร็ว
ต่อตอร์ปิโดไม่ต้องทำ
ไม้ถูพื้นก่อน
ข้างหลังนี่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 ข้างหลังข้างในหลังนี่
อ๋อ
ทำไมเราต้องทำตามมันด้วยอะโอ้ยแกพูดแต่ไปยอมบอสเนี่ยยอมมันทำไม
ก็ แล้วแกก็ถือแกก็แกก็ถือเหมือนกันอะ
ลาออกเลยอะ ฉันลาออกไปนานแล้วเนี่ยถ้าพวกแกไม่ขอร้องฉันฉันลาออกหมดแล้ว
แป๊บนึงนะเจ้าหมีไม่กี่คืนเอง
โอ้ย เมื่อไหร่จะได้เงินเนี่ยมันจ่ายเงินมายังเนี่ยเมื่อวานก็ไม่จ่ายดูดิ
รอรอครบวันก่อน
โอ้มันครบแล้วนี่วันที่สองแล้วมันยังไม่จ่ายตังค์เราเลยเราจะกินอะไรกินอะไรกินก้อนอื่นเป็นอาหารเหรอฮะ
แล้ว
ลูกค้ามาลูกค้ามา
หาลูกค้ามาเหรอ
ใครมาอีกเนี่ยอะไรเนี่ยฮะมาอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย
เฮ้ยเจ้าหมีเขาอาจจะรวยก็ได้เร็ว
ปิดประตูไม่ให้เข้าเลย ผมนวดเท้าให้ไหมครับมาอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย นี่ค่ะ
<laughs> เอ้เด็กมันแย่เหรออุ๊ยอะไรอ่ะ
อ้าว อะไรอ่ะ
ฉันไม่ใช่เด็กกันนะ
เอามาว่าฉันเป็นเด็กจะเอาเหรอฉันแก่
ฉันโตแล้วนะเว้ย
โอ้โห
ฮะ
เอ้ยแต่หรือว่าเขาหมาย
บอกเด็กดูหน้าแกนี่นี่นะ
หรือว่าเขาหมายถึงว่าพวกเราหน้าเด็กกัน
อ๋ออุ้ยถ้าหน้าเด็กขอบใจมากใช่ยายอะยังเด็กอยู่
คุณเคยเห็นคนตายที่นี่ไหมฉันคิดว่าไม่แต่หน้าตาน่ากลัวมากผู้ต้องสงสัยคนนี้
ปี
ใช่
เออหรือว่าถ้าคุณทำโทรหาโอ้ย
ไอ้นี่อย่าบอกนะว่า เฮ้ยเจ้าหมีเลี้ยงกล้วย
เจ้าเบ๋เขากำลังหน้าสิวหน้าขวานอย่ามาตลก
ฉันว่ามันคือไมเคิลแจ็คสัน
เขาจะทานฮอทดอกอ่ะ
ได้สิ
สามเหรียญคุณยาย
ไอ้เด็กฮัทดักฮัทดอกลิสวิกิตปะล่ะฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวทำให้ ยายเก็บตังค์ให้หน่อย
สามจุดเก้าเก้า
ได้ได้มาเดี๋ยว
อะไร
เหรียญ
ยายเก็บเงินให้อ่ะ
เรียบร้อย
ดอกลิสบิกิตเปล่าไอ้ฮัทดอก
ย่างดีๆเจ้าหมี
อ่ะโอเคไหม
เออ
อุ่นๆร้อนๆเลยฮอทดอกอะ
จำไว้เจ้าเด็กๆถ้าเห็นศพใดๆล่ะก็โทรหาฉัน
ไอเด็ก ไม่โทรใช่ป่ะแกเป็นนักข่าวใช่ไหม
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ตรงนี้นักสืบแน่นอนเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออโอเคเดี๋ยวจะโทรหาก็ได้อืม
โอเคเดี๋ยวโทรหาแล้วกันนะเริ่มง่วงแล้วเนี่ย อ้าวนอนในห้องน้ำดีกว่า
เน่ เจ้าหมีหยุดอย่าอู้
เอ้ยแกดูให้หน่อยฉันไปนอนในห้องน้ำแป๊บนึงนะ
แกอู้ทำไมเนี่ยอุ้ยเฮ้ยอะไรอะไฟไหม้
เอ้ยอะไรอะไร
ฮะไฟไหม้เหรออยู่ดีไฟไหม้ได้ไงอะ
Oh my god.
เดี๋ยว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 น้ำน้ำน้ำ
น้ำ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 เก็บเก็บถังน้ำเพลิงก่อน ไอ้เจ้าหมีหลับเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอ๊ย
ดับไฟเร็วดับไฟเร็ว
โอ้ยพี่ร้านจะไฟไหม้ตายอยู่แล้ว
ดับไฟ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 
ดับไฟดับไฟดับไฟ
ดับไฟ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 
ไฟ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 หมดเลย
ดับ เดี๋ยว
เรียบร้อย
อืมเน่ ออกมาเจ้าหมี อย่าอู้ เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ร้านไฟไหม้
ฉันไม่อยู่ตลกหลับปุ๊บไฟไหม้ปั๊บไม่เชื่ออย่า
โอ้ ระวังจะกลายเป็นสกิบิดี้แล้วกันนะเจ้าหมี
ไปเลย เมื่อกี้มีดูดูจิ๊ดจิ๊ดสมัยกี้ดูดูจิ๊ด
โอ้ย
เฮ้ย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 
ฮะ
อะไรอะไร
อะไร
เดี๋ยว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 
อะไรอะไร
เกิดขึ้น
เฮ้ย
ไม่มาไงเนี่ย
นี่มัน homeless นี่
เฮ้ยคน คนนั้นดิเมื่อวานเนี่ย
ไอ้ อย่าไปไล่เขานะแกไม่เคยรู้จักพระกีริ้วห่อทองอะแต่งตัวอย่างนี้จริงเขาอาจจะรวยก็ได้นะเขาอาจจะเป็นประธาน
ฉันฉัน ฉันจำแกได้ homeless
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาอาจจะเป็นประธานบริษัทก็ได้นะแต่งตัวอย่างเงี้ยแกไม่เคยดูเหรอไม่เคยดูหนังเหรอฮะเดี๋ยวนี้
เมื่อคืนเมื่อคืนแกอยู่ในกองขยะ
ฮะ
ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะไม่มาทำงานที่นี่ในคืนนี้เลย
ทำไมอ่ะฮะ
มันอาจจะไม่จบลงอย่างดีสำหรับพวกนาย
เฮ้ยผมรู้ตกลงไม่ดีคืออะไรไม่ได้ให้เงินเดือนใช่ไหมทำงานฟรีนะ
เออคุณได้รับการเตือนแล้วนะ
เจ้าต่อตอร์ปิโดฉันว่านะเขามาลองใจเราแน่เลยว่ะ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ราคาเท่าไหร่ไม่รู้สิเจ้าหมี
กี่เหรียญเนี่ยสี่จุดเก้าเก้าเหรียญลุง
สองเหรียญ
สองเหรียญเอางี้ไหมสองเหรียญเดี๋ยวให้แต่ขนมปังเดี๋ยวไม่ให้
มันไม่พออ่ะมันต้อง สี่จุดเก้าเก้า เหรียญนะ homeless
เออเอาเอาครึ่งหนึ่งไหมครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งฉัน
อ่ะ อ่ะเอาก็ได้อ่ะ
ทำไมใจดีจังฉันรู้นะว่าแกคิดว่าเขาเป็นประธานแน่เนี่ย
เดี๋ยวยายทำให้
แน่นอนเขาเป็นประธานบริษัทชัวร์
ประธานบริษัทมาลองใจเราแน่เนี่ยไปขายราคาดีไหมเราไป
เออแกนี่เอาให้เขาเร็ว
มามาเดี๋ยวฉันให้เขาเอง
เราต้องแกล้งให้เป็นคนดี
นี่เบอร์เกอร์ร้อนๆแกแกแกนี่แอบกินเหรอ
เดี๋ยวก่อน แล้วใครกัด
ฉันไม่ได้แอบกิน
โอ้โห โอ้โหนี่รถคนไร้บ้านอ่ะเนี่ย
ไหน
ฉันถ่ายไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อืม
อุ้ย
รถซ้อนรถ
อีกแล้วเหรอ
รถซ้อนรถ
อันนี้เอาฮาปะเนี่ย
โอ้ยรถซ้อนรถโถ่เอ้ย
คืนที่สามมา
ง่วงนอนจังเลยเนี่ยคืนไม่มีคนเลยเนี่ย
คนน้อยก็ดีแล้วเจ้าหม
ทำไมเราต้องมาทำงานกลางคืนด้วยอะกลางวันมีให้ทำทำไมไม่ทำเสียเวลานอนนอน
ี ก็พวกเราชอบรับลูกค้าตอนกลางคืนน่ะ
ลูกค้ามาแล้ว
ไหนโอ้ยมาแล้วผู้หญิงด้วย
เชิญครับสวัสดีครับ
อะไรสาวน้อย
โอ้โหที่งี้มารับเลยนะ
ฮะ คุณอยากกินอะไรคะพี่ฮอทดอกได้ไหมโอ้อยากกินฮอทดอกอ่ะได้พี่เอาฮอทดอกให้น้องแป๊บนึงพี่มีฮอทดอก
เออ สามเหรียญ
บริการดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวหมีหมีทำเองฮอทดอกหมีเอง
โอ้ ทีผู้หญิงนี่บริการดีดีเจ้าหวีอะไรเนี่ย
ต้องบริการดีแกนี่เหยียบไปแต่งยัง
ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าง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 จ่ายเงินก่อนมาเดี๋ยวยายจ่ายเงินให้นี่
เออแล้วแกนี่ไม่จ่าย
ใช่ฉันเก็บเงินแล้วแต่ว่า <laughs> น้องคนนี้ก็ดูดีอยู่ มาจากที่ไหนอะลูก
ยัง ไกลๆเลยแกนี่ของฉันไปเลยฮอทดอกพี่หมี
อ้าว
เขาบอกอร่อยขอบคุณ
อ๋ออร่อยไหม อร่อยมากเลยใช่ไหมอ่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวเดินไปส่งแป๊บนึง
ไปแล้วเอา เดินไปส่งอะไรล่ะไปแล้ว
บายเอาไปแล้วโหไม่รอเลยอ่ะอ๋อบ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้โห มาส่งถึงข้างหน้าร้านคืออะไรเนี่ยอ๋อ
ต้องพูดบ้างปิดประตูขัง
มาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว
ไม่แล้วโอ้รำคาญอะไรเนี่ยฮะอะไรอ่ะหน้าตาตลกตลก
อุ้ย
หุยน่ารัก
โอ้ โอ้น่ารักไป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 โอ้ไปไป
โอ้
ดิ
แคนดี้ไป
อ้า
ตอน
ยังไง
ตอน
ฮะคนสวยอะไรเหรอโอ้
ไม่แล้วตอนแรกยังบอกตลกคืออะไร
ยโอ้ โอ้ยไปไปไปผิวขาวเขาเผือกเขาเรียกเขาเผือก
ขอเฟรนช์ฟรายได้ไหม
เขา เป็นไฟทอดอ่ะนะได้ได้เดี๋ยวไปทอดให้เดี๋ยวพี่หมีทอดให้เป็นไฟนะเอาอะไรอีกไหมฮะไม่เอาอะไรใช่ไหมเดี๋ยวพี่หมีมา
ไม่อ่ะขอบคุณ
เก็บ โอ้ได้เลย
เขายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยแกไปได้ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรับตังก่อนรับตังก่อน
โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
แปลก
ไอ้ตังค์แป๊บนึง
ทำไมลมหายใจแปลกๆเป็นหวัดเหรอหายใจไม่ออกอะซื้อตะแรงจ้ะ
ใส่ใจดังมากมาก
ไกลเลยพวกไม่มีสกุลลุนชาติ
โอ้โห
เนี่ย
มาว่าฉัน
อย่าไปเหรอ
เห็นคนน่ารักไม่ได้
ค่ะ บ๊ายบายไปส่งไปบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายส่งถึงที่เลยบอกไว้ก่อนนะ
นี่เจ้าต่อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ถ้าติดรถไปได้นี่ติดไปแล้วมั้งเนี่ย
เออติดได้ติดไปแล้วเออ
เจ้าต่อ ลองให้แกนนี่เป็นคนซื้อดูไหมอยากรู้อ่ะหยีขายไง
อ่าสวัสดีค่ะ
ไป
อ่า
ออกไป
อ้าว
ฉันยังไม่ได้ได้สั่งเลยว่าจะจะกินเบอร์เกอร์นี่จะมาไล่ลูกค้า
ออกไป
ดูดิใจร้าย
อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออลูกค้าลูกค้าลูกค้า
เฮ้ยแกนี่มาบริการดิเหี้ยแล้ว
อะไรเนี่ย
มามาเดี๋ยวยายเดี๋ยวเดี๋ยวยายก็ยังรับอะไรดีคะ
สองมาตรฐาน
เออไหนดูซิขับรถอะไรมา
ต่อยางมันต่อยางมันไม่ใช่ต่อไป
เฮ้ยไปเจาะยาง
ต่อยางเจาะยางรถ
ถอดล้อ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 
ต่อรถเจาะยางกรีดยาง กรีดยาง
เจาะยาง
เจาะยาง ขโมยรถขโมยแม่เขาไม่ขาย
โอ้ยขโมยนี่กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยมา
เนี่ยกรีดยาง ถอด
เออ
กรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม
ยาง
เขาเห็นมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่ในรอบๆอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่าจ่ายเงินก่อน
กระเป๋าไม่กี่เงิน
ก่อนจะเล่าเรื่องอ่ะจ่ายเงินมาก่อน
ใช่จ่ายเงินมาก่อน
อุ๊ย เขาเล่าเรื่องอะไรแปลกๆอะเจ้าหมีเมื่อกี้
ปั่นพวกเราปะเนี่ย
เออว่ามีอะไรอยู่ในถุงอะ
ใช่ แต่ละคนคือเหมือนแบบพูดแบบว่าเนี่ยมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวตลอดเลยอ่ะ
เออผู้ชายแปลกๆผมว่าฉันจะไม่เห็นสิ่งมีชีวิตนั้นอีกเลยผู้ชายเห็นเหรอ
ใครเห็นนะฉันยังไม่เห็นเลยนะ
ขาย
เออยังไม่เห็นอะไรแปลกๆเลยเนี่ย
ใช่คนเมื่อกี้หน้าแปลกสุดแล้วฉันว่านะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ย
โอ๊
เฮ้ย
ย
เออ
เฮ้ย
ตัวอะไรเฮ้ยเขาเขา
เฮ้ย
ไอ้ไอ้คนนี้
ใครลื่นใครลื่น
แกจะแกจะแกจะปิด ปิด
ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตู
ตกใจตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่เอาเฮ้ยจริงมันเขาช่วยหนูด้วยหนูกลัว
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนอกอ่ะ
นี่นี่ นี่เขาเป็นลูกค้าเปล่า
มันอยู่ตรง มันอยู่ตรงนู้นมันไปนู้นมันวิ่งไปนู้น
หายไปแล้วอะ
เฮ้ยมันวิ่งไปนู่นมันวิ่งไปนู่น
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งหนีไปแล้วอะ
มันวิ่งไปนู้นแล้ว
มันแอบมองเราแล้วมันก็ไปนู่นอ่ะ
ไม่มันคุกกี้เสียงใจแอบบอกเธออยู่นะโจ้ยเธอไม่รู้ว่า
เฮ้ยไฟดับ
ว้ายไฟดับไฟดับ
ไม่
เตรียม
อะไรอะ
เอา
เดี๋ยว พลังงานหมด
พลังงานหมดเหรอ
เราต้องไปปั่นเครื่อง
reset กล่องไฟ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเร็ว
ปั่นไฟ เราจะไปหลังบ้านจริงเหรอมันจะดักหลังบ้านเราไหมอ่ะ
เนี่ยว้ายว้าย
ปั่น
ว้าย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 
เฮ้ยเอ้า
อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้คืออะไร
เฮ้ย
อะไรอะนี่มัน homeless ดิ
เป็นไรอ่ะ ลุงลุงเป็นไรลุงตื่นขึ้นมาก่อนลุงลุงโดนไฟช็อตแน่แล้วต่อไปดู
สับสวิตช์ก่อนแป๊บนึง
พับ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 
เฮ้ยไฟติดละเฮ้ย
เฮ้ย
ไง
เฮ้ยมันมา
ว้ายวิ่งเลยวิ่งเลย
เร็ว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 
วิ่งเลย
เข้าเข้าเร็วเข้าเร็ว
จ้ำจ้ำเลย
เข้าร้านเข้าร้านปิดประตูปิดประตู
ที่ลูกค้าพูดถึงคือ
ฆาตกรตัวนี้ได้เลย
เอ
Oh my
ยังต่อไปดู
อ
god.
โทรหาโทรหาตำรวจ
ตำรวจอยู่ไหนโทรหาแล้ว
โอ้หาคุณลำตรวจเลยเร็ว
ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจไม่ใช่ลำตรวจ
เอาเราขอโทษ
โทรก่อน
ตำรวจ
โทรก่อนรับสิรับรับเร็ว
ตำรวจรับเร็วทำไม
รับ
รับเร็ว
ทีนี้มันโทรไม่ติดวะ
รับรับเร็วเก้าหนึ่งหนึ่ง
เร็วเก้าหนึ่งหนึ่ง
คุณต้องการอะไรคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรส่งข้อความช่วยเหลือฆาตกรฆาตกรกำลังจะมาช่วยด้วย
เก้าห้ายี่สิบเจ็ด เก้าห้าน้ำมันเบนซิน
ที่อยู่ของคุณคือที่ไหนที่ทำงานของฉันน่ะในในร้านน่ะเบอร์เกอร์อะ
ที่ร้านไง ที่ทำงานฉันที่ร้านเนี่ยร้านเดเบอร์เกอร์
เอาล่ะ
นั่นไง
อ้าว
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ไฟปิดอีกแล้วอ่ะ
ไปดับอีกแล้ว
ไฟดับสิเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
เฮ้ยหน้าร้าน
เอาชีวิตรอดหน้าร้านหน้าร้านอยู่หน้าร้าน
วิ่ง วิ่งเลย วิ่งออกหน้าร้านวิ่งเลยวิ่งเลยเอ้ยมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้วโอ้ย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 
มาแล้ว
ว้ายว้าย
โอ้ยแล้วแกมาไล่ฉันทำไมล่ะมาโถเอ้ย
เอาชีวิตรอดจนกว่าจะตำรวจจะมาเร็ว
ช่วยด้วยโอ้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 ย
ใหญ่แล้วโอ้ยช่วยใหญ่ช่วยด้วยอ้าวว้ายยายเล่นเปลือกกล้วยเอง
แกวิ่งมาตรงนี้ด้วยนะต่อตอปิโด
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
ทำไมหมีออกได้อะเฮ้ย
ฉันออกได้เพราะฉันออกทางข้างหลังไงโว มา
โอเค
ว้าย
มันเดินออกไม่ได้อะ
ว้า ย
ติดออกไม่ได้ติดนะ
ตลกอ่ะเฮ้ยดูนักดูตลกสองตัว
มันมาแล้วโอ้ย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 
ว้าย ว้ายสนุกจังเลยสนุกจังเลยว้าย
โอ้ โอ้ ตายแน่เลย
วิ่งหนีวิ่งหนีผีว้ายวิ่งหนีผีตลกจังเลยว้ายเจ้าต่อวิ่งหนีผีว้ายตลกตลกตลกจุกจุกผีใหญ่เลย
เจ้าหมี ห้า สี่ สาม
สาม
สอง
โอ้ตลกอ่ะดูสิว้าย
หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยฉันรอดแล้วอ่ะ
อ้าว ก็รอดแล้วเหมือนกันตลก
เออ
ตลกพวกแกวิ่งเนี่ย
เออแกดดี้ไม่รอดกูบอดี้ไม่รอด
ใช่ฉันไม่รอดฉันเล่นเปลือกกล้วยตรงเนี้ยแล้วมันก็แทงฉันเลย
ตลกแกวิ่งไงพวกแกสองตัววิ่ง
เออโอเคทุกคนก็เป็นแบบเออสยองขวัญสั้นๆนะจริงๆมันก็เออสั้นไหมอ่ะน่าจะยาวอยู่เออไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ไปเจอกันทุก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คน